สวัสดีค่ะแพรวอีซูซูลำปางค่ะแพรเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางหาแพรง่ายนิดเดียวนะคะ สาขาที่แพรประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เอง และด้านหน้าสาขาที่แพรประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปาง ส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปาง ไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหน เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไง ราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรให้คุณได้ชมบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูม และที่นี่ยังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X หรือรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง1,900เครื่อง2,200หรือว่าเครื่อง3,000ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเครื่อง1,900ของเราขับแล้วจะแรงขนาดไหน เครื่อง2,200ขับแล้วจะเป็นยังไง และเครื่อง3,000ขับแล้วจะมันขนาดไหนก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมถ้าคุณไม่สะดวกเข้ามาบอกแพรเดี๋ยวแพรจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียว วันนี้นะคะ มาดูว่าแพรมีรุ่นไหนพาไปชม ราคาโปรโมชั่นดีๆ มียังไงบ้าง และที่สำคัญเจ้าของเขาเป็นใครอาชีพอะไรเจอแพรได้ยังไงไปดูกัน วันนี้ก็วันที่ 18 มิถุนายนฝนจะตกแล้วนะทุกคนนะ ขณะนี้เวลา 16:55 นาทีนะคะ จะ 5 โมงเย็นแล้วแหละนะคะ แต่ว่าแสงแพรว่ายังโอเคอยู่นะ ก็เลยว่าเอ้ยไหนๆก็มันยังไม่มืดมากฝนก็ยังไม่น่าจะใกล้มา ก็เลยมาทำคลิปเพื่อที่จะไม่พลาด เพราะแพรไม่อยากจะพลาดที่จะทำคลิปนะเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ชมรถตัวจริงกันนะ ช่วงนี้ได้ปล่อยรถรุ่นที่ไม่ค่อยได้ปล่อยแทรกเข้ามาเยอะพอสมควรนะทุกคนนะ รุ่นนี้แพรไม่ได้ปล่อยมาแล้วน่าจะประมาณ 1 ปีได้นะคะ ตัว 4 ประตูตัวต่ำเนี่ยนะเพราะส่วนมากเนี่ยแพรได้ส่งมอบก็จะเป็นตัวสูง แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ และนะคะวันนี้นะคะก็จะมีคลิปตัวต่ำนะคะให้กับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังมองหารถอีซูอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะตัดสินใจลูกตัวไหนดีนะคะตอนนี้เป็นตัวต่ำนะตัวต่ำเนี่ยของเรามันมีอยู่ 3 เกรดเลยนะทุกคนนะมีเกรด S เกรด L แล้วก็เกรด Z นะคะแต่ตัวที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เป็นเกรด L นะจ๊ะเกรด L กับเกรด Z เนี่ยหน้าตาค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะคะจะแตกต่างตรงล้อแม็กนะล้อแม็กเขาลายเดียวกันจริงแต่ว่าถ้าเป็นตัวเกรด L เนี่ยล้อแม็กจะเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ นี่แต่ถ้าเป็นตัวเกรด Z น่ะล้อแม็กจะเป็นสี two-tone นะคะสีเงินเทานะคะล้อลายเดียวกันเลยนะและหน้าตารถก็อย่างนี้เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแบบนี้กระจังหน้า T-Dimension แบบนี้ ไฟตัดหมอกติดมาให้แบบนี้นะคะครบเหมือนกันนี่เลยนะคะหน้าตาเหมือนกันนี่ตัวนี้นะคะคือตัวเกรด L นะเกรด L เราก็จะสังเกตได้ง่ายเหมือนแพรว่านั่นแหละว่า L เนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์ L ติดอยู่ท้ายรถนะคะถ้าเป็นรถตัว 2.2 Max Force ก็ยังติดอยู่นะ 2.2 Max Force ติดแต่ไม่มีสัญลักษณ์ตัวเกรดติดถ้าเป็นตัว Z เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Z ติดให้นะคะรถรุ่นนี้ให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่ 3 สีด้วยกันนะคะมีสีขาวที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ตัวต่ำรถสีขาวเนี่ยจะเป็นขาวด้านนะจ๊ะจะไม่ใช่ขาวมุกนะรถ4ประตูตัวสูงเท่านั้นนะคะถึงจะมีขาวมุกนะคะถ้าเป็นตัวต่ำนะคุณจะรับเป็นขาวด้านแบบนี้ขาวด้านแบบนี้ราคาจะถูกกว่าสีอื่นไป 7,000 บาทนะคะรถมี 3 สีมีสีขาวสีเทาเอลบูทแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะตัวนี้นะคะราคาของเขามาที่ 829,000 บาท 829,000 บาทสำหรับรถสีขาว ถ้าสีอื่นเนี่ยจะเพิ่มจากตรงนี้ไปอีก 7,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูสเปคกันสักเล็กน้อยก่อนนะ เพราะว่านานๆทีจะมีรุ่นแบบนี้มาให้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะติดให้จากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกติดมาให้นะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ขนาดล้อแม็กของเขาแม็กขอบ 16 ยาง Bridgestone ขนาดยางของเขามาที่ 215/70 นะ R16 นะล้อแม็กขอบ 16 สีเงินอย่างนี้ ถ้าเป็น 4 ประตูต่ำตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ติดว่า Cab 4แบบนี้ด้วย ถ้าเป็นตัวสูงจะติดสัญลักษณ์เป็น Highlander ตัวนี้แพรก็ให้ของแถมจัดเต็มเหมือนเดิมนะ ประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียนใส่กระบะ liner ให้ติดฟิล์มให้ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะสำหรับลูกค้าของแพรแพรให้เซรามิกทุกคนทุกคันนะรอบคันบานหน้าเต็มนะคะ รอบคันแพรให้ 60 บานหน้าแพรติดให้ 40 นะเพราะว่าบานหน้าจะต้องติดบางๆหน่อยเพราะว่าขับรถกลางคืนมันจะได้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะเพราะแพรให้ความสำคัญมากๆเลยกับการขับรถกลางคืนนะคะ ฟิล์มเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญนะคะไม่ใช่ว่าอยากได้มืดๆดำๆไม่อยากให้ใครเห็นนะคะคุณต้องนึกถึงตัวเองเวลาตัวเองขับรถกลางคืนด้วยนึกถึงคนอื่นที่ใช้รถกับเราด้วยนะคะเวลาขับรถกลางคืนนะบานหน้าแพรให้ 40 นะตัวนี้แพรก็ให้กล้องบันทึกภาพหน้าด้วยนะคะมาดูภายในกันเล็กน้อยนะจะสังเกตเห็นนะคะถ้าเป็นรถตัวต่ำเนี่ยมือจับเขาจะสีเดียวกับตัวรถนะ นี่นะคะสีเดียวกับตัวรถถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเงินนะคะเพราะงั้นถ้าเป็นตัวสูงนะบางท่านอาจจะใส่เบ้ามือจับด้วยนะมันก็จะเป็นสีเงินทั้งก้านแล้วก็ทั้งเบ้าแต่ถ้าหากว่าคุณนะคะซื้อรถตัวต่ำออกไป ถ้าคุณบอกว่าอยากจะติดเบ้ามือจับด้วยกันรอยเล็บนะคุณจะต้องสั่งก้านมือจับให้มันเป็นสีเดียวกับเบ้ามือจับด้วยนะคะก็คือสีเงินนะจะต้องสั่งเป็น 8 ชิ้นที่คุณจะต้องได้ซื้อนะคะสำหรับคนที่ซื้อรถตัวต่ำนะ จริงๆอะรถตัวต่ำเนี่ยมันไม่ได้ต่ำถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยตัวต่ำมันจะต่ำอะไรมากมายนะคุณนะถ้าส่งมอบรถ2คันนะคะอันนั้นคือตัวสูง เห็นไหมตัวสูงดูจากบันไดข้างนะคะรถมีบันไดข้างตรงนั้นอะแสดงว่ารถเป็นตัวสูง แล้วดูความสูงและความต่ำของเขานะคะนี่จริงๆมันห่างกันแค่ครึ่งฝ่ามือด้วยซ้ำนะทุกคนนะจริงๆมันห่างกันแค่ครึ่งฝ่ามือนะคะถ้าใครได้เห็นรถตัวจริงแล้วเนี่ยพอมาเจอรถตัวต่ำเนี่ยก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยรถทำไมตัวใหญ่จังรถทำไมตัวสูงจังนะเพราะฉะนั้นนะคะคุณไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยถ้าฉันได้รถตัวต่ำเนี่ยมันจะไม่เท่วะนะถ้าคุณเห็นตัวจริงแล้วอ่ะมันสูงเกือบจะเท่ากันเลยที่มันแตกต่างเนี่ยเพราะว่าตัวสูงอ่ะเขาใส่ล้อแม็กแล้วก็ขนาดยางเนี่ยมันใหญ่กว่าเท่านั้นเองนะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะคะสำหรับรถเกียร์ธรรมดานะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะนี่ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าก็ดีไซน์เดียวกันนั่นแหละนะคะกับตัวเบาะหนังนะดีไซน์เดียวกันเวลานั่งขับรถเดินทางไกลเนี่ยโอบกระชับนะคะนั่งสบายคุณจะไม่ปวดหลังปวดเอวนะคะเพียงแค่ว่าตัวนี้มันเป็นเบาะผ้าสำหรับใครที่บอกว่าถ้าหนังเนี่ยมันอาจจะร้อนเกินไปเราต้องการแบบผ้าดีกว่าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะได้เป็นแบบนี้นะก็ลวดลายมิวล่าดีไซน์นะคะติดมาให้อย่างนี้เลยอันนี้คือภายในของตัวเกรด L นะคะไม่ว่าจะเป็น4ประตูหรือว่า cab เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันแบบนี้นะหน้าจอเราก็มีมาให้ค่ะหน้าจอแสดงผล8นิ้วนะคะตัวนี้ก็เป็นรถปี 2025 แล้วนะทุกคนนะ อีซูซุของเรานะคะมีกรองฝุ่น PM 2.5 ให้ด้วยนะเพราะงั้นถ้าคุณได้มาอยู่ในห้องโดยสารของรถอีซูซุเราแล้วนะคะคุณจะปลอดภัยจากฝุ่น PM 2.5 แน่นอนช่วงนี้นะคะไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้อง save เงินในกระเป๋าเราต้อง save สุขภาพร่างกายเราด้วยนะเพราะว่ามันอันตรายเหลือเกินนะคะฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะหลายๆคนนะคะหลายๆครอบครัวเนี่ยได้เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันมาแล้วนะคะเพราะงั้นคุณก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพร่างกายคุณเหมือนกันนะ นี่นะคะอันนี้คือภายในนะคะข้างหลังก็จะกว้างเหมาะกับลูกค้าที่อยากจะได้ตัวต่ำที่มีคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านแล้วบอกว่าเฮ้ยรถตัวสูงนะคนเฒ่าคนแก่เขาขึ้นรถยากก็เลยต้องการอยากจะได้เป็นตัวต่ำๆนะคะเวลาขึ้นเวลาลงจะได้สะดวกหน่อยนะก็เหมาะกับพี่ๆที่ต้องการให้ความสะดวกสบายกับคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านด้วยนะคะกันชนท้ายติดมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะไฟท้ายเป็นเกาะ3ชั้นสวยนะคะเหมือนกันกับตัวต่ำตัวสูงนะเหมือนกันเลยตัวนี้นะก็มีกล้องหลังติดมาให้จากโรงงานนะคะนี่มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมทุกคน และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือสติกเกอร์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนะคะแพรวให้ความสำคัญมากกับการติดต่อสื่อสารหากลูกค้าแพรวรับรถไปแล้วเขามีปัญหาเขาจะต้องติดต่อแพรวได้ตลอดเวลาถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันไม่สำคัญหรอกคุณดูแลหลังการขายแพรวจะบอกให้ว่าถ้าคุณมีปัญหาหรือใครก็ช่างเถอะนะคะจะเก่งขนาดไหนก็ช่างถ้าหากว่ามีปัญหาสิ่งที่คุณต้องการคือคนที่เป็นที่ปรึกษาคอยประสานให้ความสะดวกสบายกับคุณคุณต้องการแบบนั้นแหละนะถ้าวันหนึ่งคุณมีปัญหาคุณอย่ามาบอกว่าอ๋อผมไม่ต้องการคนที่จะมาดูแลหลังจากที่ซื้อรถไปหรอกนะร้อยทั้งร้อยนะคะคุณต้องการคนที่จะอยู่ข้างคุณคุณต้องการคนที่จะคอยประสานทำให้คุณสะดวกนะในการใช้งานทำให้คุณสะดวกในการแก้ปัญหานะคะเพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะคือแพรเข้าใจดีว่าลูกค้าที่ออกรถป้ายแดงเนี่ยเขาจะไม่ต้องการแค่รถใหม่ป้ายแดงแต่เขาต้องการการดูแลหลังการขายนะเขาต้องการคนที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้เขานะหากวันหนึ่งเขามีปัญหาหรือว่าหากวันหนึ่งเขาต้องการคำปรึกษานะและนี่นะคะ 2.2 Max Force ก็ติดมาอย่างนี้เลยไม่มีสัญลักษณ์เกรดสัญลักษณ์รุ่นนะคะเนี่ยอันนี้แหละคือตัวเกรด L นะถ้าเป็น Z จะมีสัญลักษณ์ตัว Z ติดมาให้นะทุกคนนะมาดูข้างหน้าฝั่งขวาอีกสักนิดหนึ่งนะ ไหนๆก็เดินมาแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ก็มีตัวควบคุมเครื่องเสียงติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ยูโร5นะทุกคนนะถ้ารถยูโร5เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะจะมีปุ่มตัวนี้เอาไว้ให้ลูกค้านะคะที่ใช้รถยูโร5แล้วทีนี้มันเผาไหม้ได้ไม่ดีนะเขาสามารถจัดการเองได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาที่ศูนย์นะคะขวามือนะคะตรงนี้นะก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วขวามือจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันเปิดตรงนี้ทั้งหมดนะทุกคนนะนี่นะคะไม่ว่าคุณจะออกรถที่ไหนในประเทศไทยนะบางทีมารับรถใหม่อาจจะตื่นเต้นนะคะเซลล์เขาแจ้งแล้วแต่ว่าลืมนะคะไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะดีใจกับรถใหม่ป้ายแดงอยู่ก็ให้มาดูคลิปแพลวนะคะแม่แรงนะคะเหมือนเดิมนะอย่างที่แพลวแจ้งแหละแม่แรง4ประตูมันจะอยู่ด้านหลังนะของผู้โดยสารตอน2นะวิธีการเปิดก็เหมือนเดิมนี่นะคะจะมีเชือกแบบนี้นะดึงขึ้นปั๊บ นี่พับลงเลยนะคะแล้วก็แม่แรงอยู่นู่นนะทุกคนนะ นู่นเห็นป่ะนั่นนะอันนั้นคือแม่แรงนะคุณต้องเดินไปฝั่งทางโน้นนะคะเพื่อที่จะนำแม่แรงออกมาใช้งานนะแม่แรงเครื่องมืออยู่ตรงนั้นทั้งหมดเลยนะคะเราให้ครบที่พักแขนนี่ก็ดึงลงง่ายนิดเดียวใช้งานง่าย นี่มีที่วางแก้วให้ด้วยนะสำหรับคนที่ชอบการเดินทางแล้วก็ชอบดื่มกาแฟนะคะมีที่วางแก้ววางน้ำเยอะนะคะอีซูซุตัวใหม่นะเขาให้ความสำคัญความสะดวกสบายนะคะกับผู้บริโภคมากเลยนะเขารู้เลยนะว่าผู้บริโภคเนี่ยเวลาเดินทางต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะราคามาที่ 829,000 บาท 829,000 บาทสำหรับรถตัวเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 39,000 ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 39,000 บาทค่ะใช่แล้วค่ะคุณฟังไม่ผิดนะ 39,000 บาทนะคะสำหรับตัวเครื่อง 2.2 ตัวใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะตัวนี้นะคะลูกค้าก็รับไปที่ 39,000 บาทนะคะคนนี้นะคะมีอุปสรรคพอสมควรนะในเรื่องของการทำไฟแนนซ์นะคะ แต่ว่านะก็ได้รับการร่วมมือนะคะ จากน้องเป็นอย่างดีนะคะ เราก็วางแผนปรับรุ่นปรับหนี้กันจนนี่แหละนะคะ น้องก็ได้รับรถนะคะ เท่ากับงบที่อยากจะจ่ายนะคะ จริงๆอ่ะเขามีงบเยอะกว่าที่เขาอยากจะจ่ายนี่ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเขาจะต้องนำไปต่อยอดสร้างรายได้นะ เพราะงั้นนะคะ ถ้าคุณจะออกรถใหม่สักคันเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินมาลงทุนกับรถทั้งหมดก็ได้นะ ถ้าหากว่าคุณสามารถนำเงินไปต่อยอดหรือสร้างรายได้อย่างอื่นได้เนี่ยคุณก็นำไปสร้างรายได้ได้นะ เพราะว่า ดอกเบี้ยรถเนี่ยมันถูกมากๆนะทุกคนนะ ดอกเบี้ยรถนะคะดาวแค่ 10%นะคุณจ่ายเงิน 30,000 40,000เนี่ยดอกเบี้ยก็แค่ 3 บาทเองนะคือดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะดอกเบี้ยก็ 3 บาทกว่าแค่นั้นเองนะคะเพราะงั้นถ้าคุณสามารถนำเงินไปต่อยอดอย่างอื่นได้ค่าตอบแทนมากกว่า 3%ต่อปีเนี่ยคุณก็นำไปต่อยอดทำอย่างอื่นดีกว่านะคะไม่ต้องเอามาลงทุนกับรถหมดหรอกโอเคนะคะ ก็อยากได้แบบนี้ทักหากันนะ 39,000 บาทค่ะ และนะคะคนที่เป็นเจ้าของก็คือน้องพีรพงศ์น้องพีรพงศ์นะคะ ได้รับการบอกต่อจากลูกค้าครอบครัวแพรวอีซูซุนะก็คือน้องน้ำฝนนะได้ติดต่อมาหานะคะ บอกว่านะคะอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงสักคันเป็น 4 ประตู ตอนแรกน้องบอกจะออกปลายปีนู่นนะแต่ว่าคุยกันไปคุยกันมานะคะ น้องว่าผมอยากจะขับแล้ว ก็เลยยื่นไฟแนนซ์นะคะแล้วก็ทำไฟแนนซ์แล้วผลไฟแนนซ์อนุมัตินะรอรถก็ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะเคสนี้รถมาถึงก็บอกว่าวันที่ 20 เนี่ยจะเป็นวันดีนะก็เลยจะขอออกวันที่ 20 มิถุนายนนะต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ น้องกับแพรวยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะจะเจอหน้ากันคือวันรับรถเป็นครั้งแรก ตัวนี้ก็โอนเงินค่าตัวมาแล้วเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 10 แล้วนะโอนค่าตัวมาตัดขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่เข้ามารับรถใหม่ป้ายแดงของตัวเองแค่นั้นเองนะจัดการครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เลือกให้แพรวดูแล ขอบคุณมากๆนะคะแม้ไม่เคยเจอหน้ากันก็ยังวางใจให้กันดูแลรถนะคะ ไม่มาดูเลยนะคะ น้องทำงานในเมืองนี่เองนะ อยู่ใกล้กันด้วยซ้ำนะคะอยู่ตรงข้ามกับแพรวนี่เองนะแต่น้องนะไว้ใจและวางใจนะคะ ให้แพรวดูแลจนกว่าจะถึงวันรับรถนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ถ้าหากว่าอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงนะเป็นรถอีซูนะคุณทักเข้ามาปรึกษาแพรวได้นะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คุณจะออกรถ 6 เดือนข้างหน้า 1 ปีข้างหน้า 2 ปีข้างหน้านะคะ คุณสามารถทักมาปรึกษาก่อนได้ ถ้าคุณไม่ทักมาปรึกษาก่อน คุณก็ไม่รู้แหละนะคะ ว่าคุณจะต้องวางแผนยังไง คุณต้องเตรียมตัวยังไงในการจะออกรถใหม่สักคันโอเคนะคะ ก็ขอบคุณน้องพีรพงศ์มากๆ และนะคะขอบคุณน้องสุปราณีนะคะ แฟนของน้องพีรพงศ์ที่ประสานนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกับแพรวนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้พี่เข้าไปดูแลนะโอเคนะคะ อยากได้รถใหม่สวยแบบนี้ทักหากันได้เลยนะคะ 39,000 บาทเท่านั้นจ้า ก็สุดท้ายและท้ายสุดนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงสักคันที่เป็นของอีซูนะคุณอย่าบอกว่าคุณไม่มีปัญญา คุณอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากใครเรื่องอะไรมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพรวอีซูลำปางนะคะ ขอเพียงคุณนะคะกล้าก้าวนะคะ ส่วนเรื่องคุณจะได้หรือไม่ได้นะ ส่วนเรื่องการดูแลหลังการขายปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพรวไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ คุณสามารถทักเข้ามาปรึกษาได้นะว่าถ้าคุณอยากได้รถใหม่สักคันนะคุณต้องทำยังไง คุณต้องวางแผนยังไงนะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ โอเคนะคะ อยากได้สวยแบบนี้ทักหากันได้เลยแพรเป็นเซลล์ออนไลน์ 100%ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะ ถ้าอยากจะให้แพรดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพรสามารถ search หาแพรได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพรวอีซูซุลำปางแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับมาให้แพรดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงบอกต่อให้คนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักให้มารับรถกับแพรทักหาแพรแล้วคุณจะรู้ อย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเคสแพรไม่เน้นขายแต่แพรเน้นดูแลหลังการขายถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้นคุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอนเชื่อแพรใช้อีซูซุดี